โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่าน ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะฮะ ก็อยู่กันในเกม WarZ เหมือนเช่นเคย ซึ่งวันนี้นะครับ ผมมาอยู่ใน WarZ Server หรั่งซีนะครับทุกคน ก็เซิร์ฟนี้นะครับผมหรั่งซีเป็นเซิร์ฟที่เพิ่งเปิดใหม่ และบอกเลยว่าเซิร์ฟเนี้ยเป็นแนวที่น่าสนใจอีกแนวหนึ่งนะ เพราะว่าผมไม่เคยเห็นแนวนี้มาก่อนเลยครับ ก็ใช้คำว่าไม่เคยเห็นเลยก็คงไม่ได้ครับผมใช้คำว่าไม่เจอแบบนี้นานแล้วเพราะว่านี่ครับทุกคนโปรโมชั่นจะประมาณนี้นะฮะก็คือมีเป็น ห้าสิบ จริงกับ ห้าสิบ ปลอมแม่แต่ก่อนนี่มีหลายเซิร์ฟมากนะที่แบบเป็น ห้าสิบ จริง ห้าสิบ ปลอมแต่ปัจจุบันเนี่ยแทบไม่มีเลยทุกคนเนี่ยฮะแล้วก็จะมีเป็นอีกทีหนึ่งคือสไนร้อยห้าสิบนะครับพร้อมกับนี่ฮะปืนพกในราคา ห้าร้อย บาท เออ แล้วมันมีระเบิดราคา สามร้อย ด้วยซึ่งผมไม่รู้นะระเบิดอันเนี้ยมันเป็นกล่องหรือเป็นระเบิดจริงๆทุกคนแต่ถ้าเป็นระเบิดจริงๆเนี่ยน่าจะพีคมากเลยเพราะว่าเอามาปากันเล่นน่าจะแรงน่าดูทุกคนนะครับก็เห็นไหมผมถึงบอกว่ามันน่าสนใจพอแล้วคือเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าไอ้ระเบิดสามร้อยเนี่ยมันคือกล่องหรือมันเป็นระเบิดจริงๆนะครับทุกคนยังไงก็ผมแปะลิงก์กลุ่มไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับเซิร์ฟหลังซีและของตามมาก็คือโปรโมชั่นหนึ่งร้อยห้าสิบใหม่นะครับย้ำตามมารับโปรโมชั่นหนึ่งร้อยห้าสิบใหม่นะครับสมัครปุ๊บแล้วก็รับในเว็บได้เลยนะครับทุกคนแต่ถ้าของสมัครตามผมมายังไม่พออีกสามารถได้อีกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับโดยการแชร์ห้ากลุ่มย้ำว่าถ้าแชร์อีกห้ากลุ่มนะครับรับโปรโมชั่นหนึ่งร้อยห้าสิบอีกรอบหนึ่งนะครับพอแล้วก็ตามนี้ตามผมมารับของหน้าเว็บคือโปรหนึ่งร้อยห้าสิบแต่ถ้าไม่พอเล่นแชร์อีกห้ากลุ่มนะครับก็รับอีกโปรหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับตามนี้ลิงก์กลุ่มใต้คลิปทุกคนที่เหลือก็จะเป็นของตัวละครเช่านะครับทุกคนตัวละครเติมก็นี่ฮะห้าสิบบาทสองวันเป็นแบบว่าบวกวิ่งไวนะครับกับซ่อนเซตก็คือไม่ได้บวกของความโกงนะฮะบวกแค่วิ่งไวในการจุกแล้วก็นี่ฮะถ้าอยากได้ความโกงเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนนี่ครับดาวห้าสิบบาทสองวันเหมือนกันนะครับเป็นเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคตามนี้ทุกคนไปะจังหวะนี้ก็ไปดูซิว่าเซิร์ฟเวอร์มีเซิร์ฟอะไรบ้างนะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟเพิ่งเปิดผมไม่รู้ว่ามีคนหรือเปล่านะเพราะว่าก็เพิ่งเข้าเกมเหมือนกันเช็คก่อนเลยอะเดี๋ยวเช็คเซิร์ฟเวอร์ก่อนว่ามีเซิร์ฟอะไรบ้างนะฮะก็น่าจะมีแค่ พี วี พี แล้วก็เซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะฮะตอนนี้คนก็ไม่มีเลยนะฮะอ่ะมีอยู่สองคนเฮ้ยแปลกประหลาดมากโอ้นึกว่าจะไม่มีคนแล้วนะครับพอแล้วคือก็เออไหนก็มีคนละเดี๋ยวผมลองไปรีวิวซิเออเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิด เออไปนะทำไมผมไม่ได้ระเบิดมาทุกคน <laughs> ผมไม่ได้ระเบิดอ่ะเออระเบิดคืออะไรไงโอ้โหชิบหายแล้วว่าจะดูเลยว่าระเบิดคืออะไรนะครับก็ แอดน่าจะลืมแอดให้ผมปะหรือว่าระเบิดมันคือบังเกอร์วะ ไม่รู้ว่ะทุกคนมันสีแดงๆเหมือนกันอ่ะ ผมว่าระเบิดก็น่าจะคือระเบิดแหละแต่ เฮียงามไส้ละ เฮียจริง ระเบิดก็ไม่น่าใช่บังเกอร์ผมว่าระเบิดน่าจะคือระเบิดแหละครับแต่แอดมินน่าจะลืมแอดให้หรือว่านั่นแหละอะไรอย่างสักอย่างเดี๋ยวผมจะบอกยังไงเดี๋ยวผมจะเตือนแอดมินให้อีกรอบนึงกันครับว่าแอดมินครับลืมให้ระเบิดนะครับเออเออไม่ดิแอดมินเขาอาจจะ add โปรสามร้อยผมก็ได้ไงไอ้โปรร้อยห้าสิบก็ได้ไงเออใช่ปะเพราะถ้าโปรร้อยห้าสิบเนี่ยจะไม่ได้ระเบิดจริงป่ะจริงป่ะเออพูดดีมีเหตุผลนะครับไอ้สัตว์ป่ะขอลองดิสไปเอาของมาลอง test หน่อยเมื่อกี้ไม่มีของอะครับลืม ไม่ใช่ลืมดิไม่รู้ครับว่า safe zone หนึ่งหนึ่งเซิร์ฟหนึ่งหนึ่งนะครับไม่มีตัวจัดของนะฮะก็ใครจะลงมาหนึ่งหนึ่งนี่ก็ระวังนะครับจะตบจะอะไรก็เต็มให้ดีเออคือบอกเลยว่าก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคือพวกตบเนี่ยก็จะเล่นระแวงหน่อยครับเพราะว่ามันไม่รู้ไงว่าจะเจอเซตอะไรอะไรยังไงบ้างนะครับก็มาเดี๋ยวลงของหนักเลยแล้วนะคนก็เป็นทั้งห้าสิบจริงห้าสิบปลอมพร้อมกับเซต แล้วก็ปืนนะครับ เอาให้ครบเลย ผมจะไปลองให้เขาดูก่อนว่า stack มาเท่าไหร่บ้างเพราะเออเดี๋ยวผมไปเจอคนในสองคนนั้นน่ะมันน่าจะมีโปรร้อยห้าสิบกันเดี๋ยวผมไม่รู้ว่ามันเล่นอะไรกันไงเออไอ้ห่าต้องแบบรู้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 ข่าวรู้เราก่อนนะรู้เชิงก่อนรู้เชิงก่อนเออรู้เชิงมวยก่อนนะครับ มา แล้วก็ยา นะครับเตรียมเสร็จแต่พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมไปเลยเดี๋ยวผมไปบวกกับมันต่อเลยนะครับก็ไอ้สองคนนั้นไม่รู้ว่า มารอผมโดยเฉพาะหรือว่ายังไงนะเพราะผมก็ไม่รู้ว่าแอดมินบอกเปล่าว่าผมทำมาคลิปเพราะว่าผมเห็นในกลุ่มเนี่ยก็ไม่มีโพสอะไรเลยนะฮะ ก็ต้องรอดูอะไม่แน่วะ หรืออาจจะเป็นแอดมินก็ได้นะแอดมินแบบว่าอยากอยากจิบอะเอออยากได้แผลทุกคน อันนี้ผมเตรียมไปทุกแม็กนะเพราะว่ากูไม่รู้ว่ามันใช้แม็กอะไรนะครับทุกคน รออยู่สองคนมันก็ยิงอยู่สองคนไว้ทุกคนเดี๋ยวไปเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวไปแน่ๆนะครับทุกคนไป ไปหนึ่งหนึ่งเซิร์ฟแปดแล้วนะครับไปลองเซตก่อน แต่ระเบิดเนี่ยพูดตรงนะถ้าไม่ใช้ระเบิดสู้กันจริงๆเนี่ยน่าจะ peak มากซึ่งผมคิดว่าระเบิดเนี่ยมันจะแรงเว้ยเพราะว่ามันเป็นระเบิดมันก็ใช้เวลาแตกก็ประมาณสี่ห้าวิใช่ไหมล่ะซึ่งคนมันก็มีโอกาสหลบสูงไงแต่ถ้าปาจังหวะนัวๆอย่างเงี้ยแล้วลุมปาอย่างเงี้ยเออปาตอนชาร์จอย่างเงี้ยเออไอ้เหี้ยน่าคิดน่าสนใจนะฮะถึงบอกว่า เจอแบบห้าสิบจริงห้าสิบปลอมก็แบบคิดถึงนะไม่ไม่ไม่เจอนานแล้วมีระเบิดระบบระเบิดแล้วก็พกห้าร้อยอีกทุกคนแต่ไม่ต้องกลัวครับต่อให้มีพกห้าร้อยเนี่ย ถ้าคมๆก็ยิงแตกเลยปะเพราะว่ามันมีแค่ห้าสิบจริงกับห้าสิบปลอมเซ็ตอะใช่ไหมเออไอ้เหี้ยปืนห้าร้อยแต่ก็มันอยู่ที่คนถือนี่แหละครับมันอยู่ที่คนขับหลังพวงมาลัยอะอันนี้คือเซ็ต ห้าสิบปลอม เก้าเอ็ดเก้าเอ็ดนะครับปืนสไนก็จะราคา damage ห้าร้อยห้าสิบ เม็ดเดียวพังเหมือนกันนะครับทุกคนมาลองขยับไปเป็นที่นี่ครับ เซ็ต ห้าสิบจริงจากเก้าเอ็ดนะครับกระเถิบมาเป็นเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดนะครับผมแล้วก็ปืนเพิ่มมาอีกสองร้อย damage นะครับเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบส่วนพกเนี่ยโอ้โห ยิงกี่เม็ดพังวะเดี๋ยวผมอ่าพกใช้แม็กอะไรวะ เอส เอ็ม จี โอ้โห เอส เอ็ม จี เอส เอ็ม จี มีแม็กสี่สิบอยู่ครับ เอ็น จี ผมจะบอกว่า เอ็ม เอ็ม จี เนี่ยยิง ยิงสี่เม็ดนะครับจะเท่ากับประมาณสไนห้าสิบหนึ่งอันก็คือ แม่งก็จะโกงพอตัวทุกคนเพราะว่า อันนี้คือสไนมันลดสุดได้แค่นี้นะครับ แล้วก็อันนี้ ผมว่าพก โกงสุดนะครับระยะใกล้ลองระยะไกลดิว่ามันตรงหรือเปล่าถ้าระยะไกลตรงก็อีกเรื่องนึง ระยะไกลก็ตรงเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับทุกคนอ่ะเฮ้ อาชิบหายละ ชิบหายละไอ้เหี้ยลองเซตอยู่ดิเอาแล้วกันล่ะเอาแล้วกันล่ะอือ อือ ไอ้เหี้ยดิดปะเนี่ยยังไงยังไงโอ้โหกูลองเซตอยู่ไอ้เหี้ยอันนี้เลยครับทุกคนนะโธ่ใครมันจะกล้ากับผมวะกูถามจริงแต่กูก็ดิดกันละกันไอ้เหี้ยเฮ้ยสะดุ้งเมื่อกี้สะดุ้งเลยถ้าเมื่อกี้มันไม่เดินนะผมมีมีแตกนะจริงๆถ้ามันอยู่เงียบอะนะครับ ดีมีเสียงกระดิบกระดิบหน่อยนึงผมก็เลยหันแท็บดูเช็คดูนะครับ สัตว์มีคนมามาเล่นร้อยห้าสิบพอละกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคนในเซิร์ฟไม่น่ามีนะครับไปไปไป ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่น่ามีไม่น่ามีเซตเหมือนผมนะครับ สรุปอันนี้ใช้แม็ก เอ ดับเบิลยู อันนี้ใช้แม็กสามศูนย์แปดนะครับทุกคนโอเคไปเดี๋ยวไปยิงกับเขาๆเลยแล้วกันนะเขาๆคือเรายิงกับพวกเขาเลยแล้วกันนะครับไอ้เหี้ยยิงกับเขาๆมาดูสิเมื่อกี้ โอ้แต่แต่อยากเอาผมไปตบคนมากเลยเอ้าหนีไปหนึ่งหนึ่งอ่ะโอเคหนึ่งหนึ่งก็ได้ครับทุกคนไม่เป็นไรเลยเพราะว่าเซิร์ฟก็มีอยู่สองคนนะครับรวมผมก็สามคนพอดี <laughs> ยิงหนึ่งก็ต่อคิวรอกันไปแล้วกันนะครับ มา เอาไปเปลี่ยนเซตมาอย่างนี้ เออลืมไป มันมีร้อยห้าสิบเออมันมีเซตเซตจริงมันมีร้อยห้าสิบกูลืมไปเออแต่ไม่ได้ยิงพกกันผมนะครับมาดิแสดงว่าไปเปลี่ยนเซตมานะครับ อ๋อ ไอ้เหี้ยรอกูแป๊บ รอกูแป๊บเดี๋ยวเพิ่งดิดนะรอกูด้วยแหละ รอกูมองนี่แหละครับรอกูซ้ำนี่แป๊บนึงแป๊บเดียว รอกูเกิดแป๊บ บอกว่า protect กันนานนะ มาไอสัตว์เอาแม่งแน่ทุกคนเอาแม่งแน่นะครับ จะไม่ยังไม่เล่นพกนะทุกคนยังไม่โกงยังไม่โกง <laughs> ยังไม่โกงแล้วกันนะครับก็เอาแค่นี้พอแล้วกันนะครับ โอ้เปิดกูแล้ว protect ก็ถือว่าเต็มหลอดนะครับ อ่าหลอก protect ไม่หมด หัวสามไม่แตกนะครับ ไม่สามดิน่าจะสี่ห้าไม่แตกนี่อ่ะโอ้มันอยู่ที่ความคมไอ้หนุ่มสองสาม ไอ้ <laughs> หนุ่มจะพูดจะพูดไอ้หนุ่มหรือไอ้หนึ่งวะเนี่ยกูไอ้เหี้ยมาดิมาดิ คิดว่าคนอย่างกูเนี่ยจะอยู่ให้มึงยิงต่อเหรอฮะกูถาม คิดว่าคนอย่างกูจะอยู่ให้มึงยิงต่อเหรอ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ที่ผมเงียบเนี่ยผมคิดในใจกูตายแน่ มันจัดของเร็วจังวะไอ้เหี้ยแต่คือเมื่อกี้มันฆ่าผมได้มันไม่ฆ่านะเว้ยใครสรุปคือเป็นแอดมินเหรอหรือว่ายังไงผมก็แค่แก้กินเซตกินเซตมาเล่นนะครับเพราะคิดว่าอาจจะไม่ไม่อาจจะไอ้เหี้ยลิ้นพันคิดว่าอาจจะไม่ใช่แอดมินสรุปคือแอดมินเหรอทำไมเขาไม่เอาไม่ฆ่ากูวะ ไม่รู้อ่ะเออแต่ไม่ได้ใช่แอดมินป่ะเพราะมีสองคนอะถ้าเต็มที่แอดมินส่วนมากแต่ละเซิร์ฟเนี่ยที่เขามาเล่นกับผมเนี่ยอาจจะมีแค่คนเดียวแต่เมื่อกี้มีสองคนเออไม่แน่แหละคนเมื่อกี้อาจจะเป็นแอดมิน แต่อีกคนหนึ่งอาจจะไม่ใช่แอดมินนะครับเดี๋ยวลงมาใหม่อีกรอบนึง ไอ้เหี้ยฮาจัดเลยจี้จัดเฮ้ยแต่ก็เป็นแนวที่น่าสนใจนะครับเพราะว่ามันไม่มันไม่ได้จบที่สองถึงสามเม็ดไงน่าจะประมาณสี่ถึงห้าเม็ดนี่แหละผมไม่มั่นใจแต่ถ้าห้าเม็ดติดติดติดกันน่าจะชัวร์นะครับแบบว่าแบบต่อให้ปั๊มยาด้วยยิงแบบติดต่อกันห้าเม็ดอะที่หัวนะครับน่าจะแตกครับเมื่อกี้ เอาเรื่องว่ะ เดี๋ยวรอพกห้าร้อยเนี่ยถามว่าผมเห็นพกห้าร้อย Asiimov เนี่ยคิดถึงอะไรคิดถึงแนว พี พี Thailand เลยเพราะ พี พี Thailand เนี่ยพกก็เป็นพก rare นะครับเซิร์ฟนี้ก็เป็นพกพกพกก็ rare ก็คือแบบห้าร้อยอะไอ้เหี้ย rare ไม่ rare ก็ดูราคาแล้วกันนะครับแถมความแรงนี่ร้อยหกสิบกว่านะแต่เป็นปืนกลนะครับ ยิงไกลก็ได้ยิงไกลก็ดีครับยิงแต่ยิงไกลจะดีดหน่อย ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเลยเหี้ยนะครับมา ขอห้าสิบก่อนละกันนะครับคือพอดียังโอ้โห โอ้โห เดินแรงเดินแรงไอ้ที่นี่เดินแรงคือกะวางตู้เล่นยาวเลยว่างั้นมึงไอ้เหี้ยเดินแรงไปหรือเปล่าวางเซิร์ฟหนึ่งเออเพราะคือตู้สำคัญนะครับเป็นของดีมีราคานะครับอ่ะ เฮ้ยมันโห ไอ้เหี้ยไม่ปั๊มยาจะตั้งบังเกอร์นะครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาตู้บ้างเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนขอออกไปของก่อนเดี๋ยวกูไปจัดจัดของก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาอิ่มจะไม่ต้องดิสนะครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาพกมาด้วยอือเดี๋ยวเอาพกมาด้วยละกันนะครับ <laughs> เอาเบื้องแน่นะครับทุกคนเหลี่ยมเหลี่ยมมันต้องเหลี่ยมหน่อยทุกคนนะครับเหลี่ยมหน่อยเหลี่ยมนิดนึงครับก็นิดนึงวัยรุ่นนิดนึงนะครับมา อัดจึ๊บอัดจึ๊บอัดจึ๊บ อ่าเซต แล้วก็กระสุนปืนพกนี่มันมันมันก็ต้องมีไว้ป่ะทุกคนใช่ไหมใช่ไหมตู้อ่าฮะ ตู้ ไอ้ตู้อ่าไม่ใช่ไม่ใช่คนละตู้คนละตู้ครับอันนั้นอันอันนั้นตัวเฮียอันนั้นชื่อคนตายทันทีไอ้เฮียตู้ มารอทุกคน สนุกสนุกดีทุกคนผมชอบผมชอบแต่เมื่อกี้ผมเล่นชิวๆเลยผมคิดไม่คิดว่าจะตายด้วยเมื่อกี้ไอ้ห่าแต่ประมาทนิดเดียวคือตายเลยครับปั๊มปั๊มบังเกอร์ไม่ติดอ่ะไม่ไม่ปั๊มยาปั๊มบังเกอร์ไอ้เฮียตั้งบังเกอร์โอ้ บ่ไหวอ่ะลิ้นพันไปหมดแล้วครับตอนนี้ เอามั่งมีคนเดียวไงเออตรงนี้ด้วยอ่าฮ่า นี่คือซื้อเตรียมอิ่มครับไม่ต้องยิงครับกูกูฟอร์มกูฟอร์มให้มันรู้กูจะเอาพกมาใส่เพราะว่าถ้าเมื่อกี้ผมมันยืนผมยืนนิ่งนานมันรู้ผมยัดของไปเชื่อปะมันต้องเนียนๆหน่อยทำตัวเนียนๆ ว่ากูเจอแอดมินละ ว่ากูเจอแอดมินละ ว่ากูเจอแอดมินละไอสัตว์ กูว่ากูเจอแอดมินแล้วทุกคน มาดิเดี๋ยวผมจะแค่นี้ก่อน อ่าไอ้เหี้ยเลยกระสุนมา คุยทอกกระดอกช้าง ว่าคนนี้น่าจะแอดมินนะครับอีกคนนึงน่าจะไม่ใช่ไอ้ติดบังเกอร์ตัวเอง เดี๋ยวผมต้องวนผมมีทางเดียวตอนนี้คือผมต้องวนมาพกนะครับ เก็บไม่ทันแต่ว่าทุกคนเสียน้อยดีกว่าเสียหลายคือเมื่อกี้ไม่ทันจริงครับเมื่อกี้ถ้าผมควักเอาพกเนี่ยน่าจะได้แค่ควักเพราะดูดิมันโดนยัดหัวแบบแป๊บเดียวคือจะตายนะครับถ้าโดนยัดหัวจริงคือตายเลย เฮ้ยไม่เป็นไรได้ขอได้แค่เดี๋ยวเราก็ได้ห้าสิบไปวะเอ้ยได้ห้าสิบไปแต่ได้ได้ไม่ครบเซตนะครับมาขออีกรอบนึงเมื่อกี้ลืมอะไรไหมลืมแม็กซ์ไนมันได้ใส่ใจพกอะดิไอ้เหี้ย ตัวละครกูขยับปะใช่ปะตัวละครผมขยับปะทุกคนตัวละครผมขยับไอ้เหี้ยคือตอนที่ผมจัดของอะ อุ้ยทุกคนอีกเม็ดเดียวแตกครับเมื่อกี้เพราะว่าเขาปั๊มยาไม่ได้แล้วเหมือนกันแต่ผมก็ปั๊มยาไม่ได้เหมือนกันทุกคนเมื่อกี้ นะครับมารอบนี้ขอความรวดเร็วพกมาพกกลับไม่โกงแล้วกันไอ้เหี้ยเกินไปเปล่าวะทุกคนเวลายัดตู้เลยทุกคนแอดมินจริงไหมวะหรือคนคนลงมาเล่นแล้วเขาเติมมาทุกคนเออไอ้น่าคิดนะ โอ้โห เกิดตะไคร้เลยเหี้ยพกน่ะ ใกล้ๆเน้นเน้นเน้น เน้นเน้น เน้นๆไม่ต้องทอนที่เหลือติ๊บครับ ไม่ต้องทอนที่เหลือติ๊บอืมมาทีละ ลืมเก็บสไนด์ทุกคนแต่ต้องซื้อแม็กพกก่อนเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน มันเก็บปืนเหรอทุกคนเมื่อกี้มันเก็บปืนเหรอ อ๋อปืนอยู่ตัวผมนี่หว่ากูลืมไป ตอนนี้คือต้องวิ่งบนครับวิ่งบน ตอนนี้ต้องวิ่งบนอย่างเดียวรอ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 มันจัดของทุกคน ไล่กูมาละไล่กูมาละอ่าฮ่าวิ่งเปรี้ยวจ้า วิ่งเปรี้ยวจ้า วิ่งเปรี้ยว เฮ้ยแอดมินสองคนเลยกูว่าละไอสัตว์ทำไมถึงแบบไม่ค่อยหิวเซ็ตกันทั้งคู่เลยแต่แต่หิวพกกูได้ไอสัตว์ ไม่หิวเซ็ตแต่หิวพกนะ งงนะงงนะ อ่าพอเขาแล้วแตกพอเขาแล้วแตกพอเขาแล้วแตกอิ่มอิ่มเลยครับพี่น้อง อิ่มอิ่มเลยครับพี่น้องอะ กระสุนอะ ลืมไปไม่ได้ใส่ของทุกคนไปด้วยไปด้วยไปด้วย จัดก่อน วาย ทำอะไรตดข้าเจ้าทำอะไรอะข้าเจ้าบ่เอาเด้อโอ้ยไปเอาของไปเอาของไปเอาของกูขอไปแล้วนอกเหมือนกันไอ้เหี้ยไปเอาของไปเอาของทุกคนกระสุนเหลือๆตอนนี้กระสุนเหลือๆมาเด้ก็มาตีละอือมันเดี๋ยวทุกคนเล่นเล่นพกมาได้ลมเดี๋ยวทุกคนมันลุ้นนี่หว่าผมชอบอ่ะเฮ้ยแต่ตาไดหาแบ็คก่อน หยิบกองเดียวแม่นจังอ่ะคือยิงลำพังก็ยิงก็แม่นอยู่แล้วนะครับไม่พอคือแบบเก็บกระสุนแม่นว่าคือกองเดียวได้เลยอะครับอืม บอกเลยตึงทั้งฝีมือทั้งตึงทั้งหูครับตอนนี้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่คนละคนละอันกันคนละตึงคนละตึง เฮ้ยแต่ของนำไปเป้าวะ แตกนะแตกนะ เอาเอาเอาส่วนไม่ดีมีแตกนะครับ ทำอีกอย่างอ่ะทำอีกอย่างอ่ะประชาชนทุกคนลืมไปว่าเราไม่มีดาวครับมันไม่ดีให้เรานะครับ ถ้าเปิดก่อนแล้วยิงไม่โดนนี่คือกระสุนจะน้อยกว่าไง หาไม่เจอ โอ้โห เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะ ไม่ไหวไม่ไหวออกไปซื้อแม็กก่อน <laughs> แม็กหมดแต่ตอนนี้ถือว่าพกเรายังไม่ขาดทุนนะเพราะว่าเราได้พกแล้วนะครับทุกคนเฮ้ยแต่มันชอบว่ะเล่นสไนก็มันก็มันไปอีกอารมณ์หนึ่งเพราะว่ามันไม่ยิงจบภายในสองถึงสามเป็นอย่างที่บอกไปแต่เล่นพกเนี่ยโคตรมันบอกเลยเสน่ห์เซิร์ฟนี้คือพกห้าร้อยนะครับเพราะว่าถ้าเปิดจริงๆอ่ะราคาแม่งห้าร้อยแล้วแม่งแพงแต่แม่งโกงจริงทุกคนโกงจริงแต่เห็นไหมเมื่อกี้คือ ตอนนี้ก็มีราคาป่ะเพราะตอนนี้ห้าร้อยขับไม่ได้แจกไงแต่นี่สองคนนี้น่าจะเป็นแอดมินนะครับทุกคน และอย่างที่บอกไปว่าคือถ้าคนดูมาเล่นอ่ะแล้วได้พกราคาห้าร้อยถ้ายิงได้ทีแล้วขายได้ทีก็รวยอ่ะเออคือแบบอื้อซ่าปากกระป๋องเต็มเต็มมาทุกคนนะครับ มาเดี๋ยวกูจัดของก่อน โอ้ยเฮียแต่คือแบบ กระเป๋าก็ต้องห้ามขาดมันต้องต้องต้องเอาของเข้าคลังไว้ก่อนละกันทุกคนนะครับเดี๋ยวอ่าไอ้เฮียเป็นไรวะ โอ้โหกระเป๋าเป๋ากระเป๋ามันมีจำนวนจำกัดครับทุกคน เฮียกูต้อง คือกระเป๋าคนนี้ก็มีค่านะ ใบละห้าร้อยทุกคนคือเดี๋ยวดูดิเติมได้กี่ซีวะไอสัตว์ ต้องใช้ให้คุ้มนะกระเป๋าเนี่ยทำไปเล่นไป ไม่มีบอกด้วยเอาเนี่ย หนึ่งหมื่น จี ซี นะครับโอ้ก็ก็ก็มีถือว่าแพงกระเป๋านะครับทุกคน ถ้าจะขนของเยอะเวลาอิ่มอะทุกคนไม่หรือว่าต้องไปฟาร์มทุกคนผมว่าต้องไปฟาร์มหากระเป๋าใส่นะทุกคนเชื่อมปะ อ่าตอนเนี้ยแอดมินอ่าไม่ใช่แอดมินกูเนี่ยจะเอาแม็กเข้าคลังก่อนนะนะขนเข้าคลังก่อนทุกทีนะครับพอดีมันไม่ไหววะคือมันอยู่ไม่ได้วะ เชื่อของเข้าคลังก่อนไว้นึงไว้นึงของเข้าคลังก่อนเดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวขอเอาของเข้าคลังก่อนเติมเติมสต็อกก่อนละของหมดสต็อกอ่ะอืออยู่ไม่ได้ทุกคนอยู่ไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ยา แค่ปังมันไม่ได้วะผมต้อง อืม กูต้องยังไงวะเนี่ย โหเข้าไปตายเข้าไปตายรอบนึงแล้วทุกคนผมผมวางแผนละอะ ผมมีแผนละมันต้องเข้าไปตายก่อนเพราะงั้นผมเตรียมบังเกอร์เข้าไปไม่ได้ทุกคนผมจะ เออไปเลยด้วยกันเพราะว่าผมผมเอาบังเกอร์ไปผมก็ใช้แค่ไม่ไม่กี่อันหรอกเดี๋ยวก็ตายละจริงปะ กูใช้บังเกอร์มาเยอะหรอก เฮียนี่กูเป็นการจัดของนะก็คือเอาของเข้าตู้นะไปการขนของเข้าตู้นะครับ อืมไปคันนี้พอ เจอกันอ่าฮะเซิร์ฟโลกอย่างนี้ก็หาคนยิงไม่ได้สิเอออยากยิงกับผมมาดิ เจอแน่ทุกคน เขาจะมาปล้นพกผมคืนอย่างเงี้ยมันคือ ยากหน่อยนะครับยากหน่อย มาครับ ตู้กูนี่ต้องบางทีต้องตั้งไว้ฝั่งนู้นนะเวลาตายเกิดใหม่ฝั่งนู้นทุกคนเพราะว่า ผมว่า ไม่เป็นไร เก็บแผ่นพี่อะไรสัตว์เดี๋ยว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 เอาไอ้เหี้ยลนลนลนเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งลนเฉยลนเฉยเลยทุกคนคุยเอ้ยคุยเอ้ยดีไม่มีใครมาครับเดี๋ยวรอรอรอ คือผมว่าจริงถ้าให้ให้ดีนะครับใครจะมาเล่นเซิร์ฟนี้ก็ตั้งตู้ฝั่งนู้นดีกว่าเพราะว่ารอบแรกเกิดฝั่งนี้แต่ถ้าถ้าจะเล่นต่ออีกหลายรอบอ่ะเราจะเกิดฝั่งนี้ไงนะครับมันจะเอาของไวกว่าแล้วก็มันจะดีกว่าด้วยถ้าแบบเขาเรียกว่าไงถ้าแบบคนมันมันจะวิ่งชาร์จเราอ่ะใช่ไหมแล้วก็เอาเอาของเก็บตู้ได้ถ้าไปฝั่งนู้นก็คือคนมาเกิดฝั่งนู้นไงเข้าคนเข้าใหม่อ่ะแต่ถ้าคนเกิดใหม่คนตายแล้วเกิดฝั่งนี้ ฮะ แปลกๆ แปลกๆนะ เกินไปเปล่าจะหยาบผมเนี่ยเอาเอาใส่ชัดพกอ่ะ เฮ้ยกูกดผิดกูจะกดเลขสองเห็นเลย
หน้าสะบัดไปเด้
ผมไปกดเลขสองผมว่าผมผมชินกับการใช้เลขสองละใช้เลขสองละผมต้องเอา เฮียกูต้องเอานี่ไปเลขสองวะเดี๋ยวเดี๋ยวกระเป๋า ต้องผมไปเลขสองวะเมื่อกี้ผมกดเลขสองหลายรอบมากนะครับ ไม่ไหววะ ยังอยู่ปะ นั่นไงเกิดข้างหลัง ใช่ปะ เออหรือว่าวางวางตู้ฝั่งนี้ถูกแล้วทุกคนโอเค วางฝั่งนี้ถูกแล้วไอสัตว์มา มาดิครับ อันแน่วิ่งเปรี้ยวฉึกๆวะน่ะอันแน่ อันแน่
วัวมาลีขี้ฟัน
พอค่าร้อยแตกอีกหนึ่ง กลับมากำไรแล้วครับน้องๆ โธ่เฮียพูดเดี๋ยวคนดูหมั่นไส้มาดีกว่าคือ กลับมากำไรอีกแล้วครับเออโธ่เดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งแม็กเข้าสต็อกเลยละกันคือใช้แค่สามสิบนัดก็เหลือแล้วครับ นะครับสามสิบแม็กก็พอละจริงๆเหลือๆโอ้โหไม่มีใครกล้าผมอะทุกคนคือแบบเฮ้ยแต่มันจริงผมชอบทุกคนมารออีกแป๊บนึงถ้ามีถ้ามีใครมาเดี๋ยวผมอีกตาหนึ่งตาท้ายจะไปแล้วนะครับทุกคนเพราะว่า วันนี้ถือว่าเป็นการมาลองเล่นให้คนดูนะครับก็ยิงแดดบินไม่ได้ความสนุกหรอก <laughs> นี่อยากยิงกับคนจริงๆมากกว่าเย็ดเคเหี้ยปากแซบเลยทุกคน <laughs> ยิงได้แล้วปากแซบนะครับ ดีก่อน เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วตัวเปล่ามาแล้วตัวตัวชิวปิวมาเลยครับ ตัวชิวปิวมาเลย ไหวเหรอแอดมินเจ้า แกกำลังจะโม้เลยแกพูดว่าแอดมินไหวเหรอเอาสไนมายิงกับพกโอ้โหแอดมินเปิดโปรล็อกหัวจริงเขาเปิดฟังก์ชันล็อกหัวทุกคนนะครับเขาโกงผมนะครับเมื่อกี้ก็ยังไงนะครับใครอยากเล่นเซิร์ฟแนวอย่างนี้อยากได้อารมณ์เหมือนผมบอกเลยว่าต้องมาลองเล่นเองจริงๆอย่างที่บอกไปว่าตอนแรกเล่นสไนธรรมดาเนี่ยมันก็อารมณ์ก็สนุกอยู่แต่ก็เฉยๆก็ก็มันก็สนุกแต่ไม่ได้ลุ้นมากแต่พอเล่นพกเนี่ย ขนาดเป็นของที่แบบกูไม่ต้องเสียตังค์เติมเองนะกูยังลุ้นเลยเพราะว่าราคาห้าร้อยเออแล้วนี่คือเตียงดีนะอันนี้มันดีผมไม่ค่อยลุ้นนี่ขนาดแบบว่าผมรู้นะว่าฝั่งตรงข้ามแอดมินตกไปเนี่ยของก็ไม่เฟ้อผมยังลุ้นเลยที่ดูดิว่าถ้าเจอคนด้วยกันจริงๆอ่ะไอ้เหี้ยเงินกูอะไรเงี้ยทุกคนแบบ มันกูบอกเลยพกราคาห้าร้อยได้อารมณ์เหมือน พี พี ไทยแลนด์เลยสัตว์ใจสั่นบางทีก็ใจสั่นนะครับนี่ย้ำว่าขนาดเป็นของที่กูไม่เสียตังค์แอดมินให้มาเล่นฟรีๆแล้วก็ยิงแอดมินนะใจกูยังขนาดนี้เลย ถ้ายิงคนอื่นแล้วแบบเจอ clan อลิอลิอย่างเงี้ยทุกคนโอ้โหบอกเลยว่ามันนะครับได้อารมณ์แน่นอนยังไงก็ลิงก์กลุ่มใต้คลิปโคตรน่าเล่นทุกคนไปละขอบคุณครับ